ครับวันนี้มาจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการหุ้มหนังยังไงให้สวยนะครับ การเลือกอุปกรณ์ยังไงให้ ทำออกมาสวยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่สำคัญเลยก็คือตู้นะครับ การเลือกตู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ว่าจะเราจะหุ้มหนังออกมาได้สวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ การเลือกตู้สำคัญยังไงให้ดูครั้งที่ลบมุมนะครับ การลบมุมของตู้ที่เราสั่งมานะครับ ถ้าเราทำเองเราต้องลบมุมให้สวยนะ ถ้าเราซื้อมาเราต้องเลือกร้านที่ มีการลบมุมที่สวยโค้ง โค้งให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเวลาเราเวลาเราดึง หนังเข้ามุมต่างๆ มันจะได้ออกมาสวยไม่เป็นรอยย่นนะครับ นี่ครับ ลบมุมต้องลบมุมโค้งๆลองมองดูครับ มันจะโค้งสวย เวลาเราดึงหนังมันก็จะเข้ารูปเข้ามุมได้พอดีนะครับ ไม่ต้องกลัวย่นครับ ตึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและอย่างที่สองที่สำคัญรองลงมาครับก็คือ การเลือกหนัง การตัดหนัง การตัดหนังสำคัญยังไงครับ การตัดหนังมันจะมีอยู่สองด้านนะครับ หนัง หนังจะมีฝั่งที่ยืด กับฝั่งที่ไม่ยืดนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เวลาเราหุ้มเวลาเราซื้อมาเราต้องสังเกตดีๆนะ ก่อนที่เราจะตัด ตามแบบนะครับ เราต้องดูว่า ฝั่งไหนยืดฝั่งไหนไม่ยืดนะครับ หนังที่ยืดกับหนังที่ไม่ยืดต่างกันยังไงครับ ไปดูกันครับ นี่ครับฝั่งนี้คือฝั่งที่ไม่ยืดนะครับ หนังแผ่นด้วยกันนะครับ จะมีฝั่งที่ ไม่ยืดนะครับ ฝั่งนี้คือยืดน้อยแต่หรือไม่ยืดนะประมาณนี้ ลองดึงดึงดูก็ได้ครับ ดึงดึงดูก่อนที่เราจะตัดนะครับ ตัดความยาวเท่าไหร่ยังไงฮะ ต้องดึงดึงดูฮะนะ อันนี้คือดึงแล้วมันจะยืดน้อย ทำให้เวลาเราเข้ามุมเดือดึง ทำมุมทำส่วนโค้ง มุมตู้รูเพลทอะไรประมาณนี้ครับ มันจะ มีโอกาสที่ทำให้หนังย่นได้นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับหนังแผ่นเดียวกันนะครับมาดูครับ นี่ครับนี่คือฝั่งที่ ยืดนะครับ ยืดมากนะครับสังเกตดูมันจะยืดมาก ทั้งที่เป็นหนังแผ่นเดียวกันนะครับ การเลือก ด้านหนังหนังที่จะหุ้มสำคัญครับ ด้านนี้เป็นด้านที่ยืดครับยืดมาก ไม่ต้องใช้ไดไดเป่าผมเป่าเลยครับ แล้วฝั่งที่ยืดเวลาเราดึงเข้ามุมครับสังเกตดูครับ ดึงปุ๊บมันจะยืดเข้ามุมเข้ารับโค้งพอดีครับมันจะไม่ย่น ทำให้เวลาเราเข้ามุม หรือว่าเข้า ตรงเหลี่ยมแคบๆอะไรแบบนี้ มันจะทำให้สวยไม่มีรอยพับรอยย่นได้นะครับ สำคัญเลยคือตรงมุมครับเวลาเราดึง มันใช่ไหมมันจะโค้งเข้า รูปพอดี จะไม่มีรอยย่นรอยพับเลยนะ สวยงามแบบนี้ครับต้องเลือกด้านนี้นะ ด้านนี้เป็นด้าน ให้ยืดออกไปด้านหน้าและด้านหลังของตู้นะครับ ยืดออกไปฝั่งหน้าของตู้แล้วก็หลังของตู้นะครับ ลองดึงดูครับ นะครับ เข้ามุมได้เป๊ะ ไม่มีย่นครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ตู้เลยนะครับถ้าเราเลือกตู้ที่ดีๆมาแต่แรกครับ หนังก็อาจจะมีผลแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ส่วนมากนะครับ ถ้าฝีมือดีแล้วหนังฝั่งไม่ยืดลบมุมดีๆก็เข้ามุมสวยได้นะครับ นี่คือฝั่งที่ไม่ยืดนะครับ ดึงเข้ามุมก็จะเข้าได้ครับแต่จะมีรอยย่นนิดหน่อยแต่ว่าตู้อันนี้มันลบมุมมาดีมากครับ มันก็เลยทำให้ดึงฝั่งที่ยืดหรือไม่ยืด อันนี้ก็จะมีรอยย่นนิดหน่อยนะ ว่าตู้เพราะหนังไม่ยืดนะ แต่ว่าถ้าลบมุมมาสวยมันก็ดึงง่ายครับ อาจจะมีย่นนิดๆหน่อยหรือว่าแทบไม่มีเลยนะ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับ ก่อนที่จะหุ้ม ลองเลือกดู เลือกดู ด้านของหนังที่มันยืดหรือไม่ยืด การเลือกตู้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ รับรอง งานออกมาสวยแน่นอนครับ เนียนเรียบแน่นอน